รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปานนพครับ
ไปในธาราทิพย์สุขเจริญพัฒน์ค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยในรายการเมืองไทยมีสาระครับผม Variety Lifestyle ไอเดียแห่งความสุขที่พร้อมจะปลุกคุณขึ้นมาใช้ชีวิตอย่าง
เมืองไทยมีสาระค่ะ
happy กันครับผม
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามากับฝน เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะครับผมเหมือนกับแขกรับเชิญของเราวันนี้
อ่า
เขาเป็นพิธีกรเป็นนักแสดง
อ่า
หน้าใหม่
หน้าใหม่ด้วย
ความสามารถล้นเหลืออารมณ์ดีด้วย
โอ้โห คุณขาคุณ
เออ
present ขนาดนี้
ตอนเนี้ยเก้าอี้เราอะสั่นคลอนแล้ว เพราะว่าเขาจะมาเขย่าวงการบันเทิง ทำไงดีเราอะทำไงดีอะ
รับไม่ได้ รับไม่ได้จริง
เอาเอาเป็นว่าอะ
สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เราก็แน่นอนฮะพิธีกรชายคงต้องเปลี่ยนไป
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ต่อขออยู่ต่อพี่ก๊อฟเบญจพลครับผม
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับพี่ก๊อฟ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
กลัวเลยนะเนี่ยเพราะว่าเขาก็จะเลิกจ้างผมอยู่แล้ว
โอ้ย
ว่าไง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 
ตื่นตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นเพราะพี่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
โอ้ย
ลุ้นลุ้นไป
เออลุ้นไปเรื่อยๆลุ้นไป
เอ้ย
อ่า
เรื่อยๆ
แต่ว่าเราได้ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมว่าโอเคเลย
อืม
วันนี้เราจะได้มานั่งคุยกันเลย
ได้ได้
ใช
เจาะประเด็นของพี่ก๊อฟเบญจพลแล้วก็วิธีที่ทำแบบมีความสุขแบบพี่ก๊อฟคือยังไง
่
อืมได้
อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ก็คือนั่งเดี๋ยวนั่งคุยกัน
ใช่
ใช่
หรือ
ครับผม
ค่ะ
นั่งเลยไหม
ได้ครับผม
โอเค
ว้ายไม่ใช่ทางนี้
แม่
ครับผม
ลืมซะด้วย
อ่าเดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้าค่ะ กับช่วง Happy Life ค่ะ
ครับ อ่าเข้ามาด้านในแล้ว
มามาเป็นไงเป็นไงเป็นไงสุดยอดไหม
สุดยอดครับผมที่นี่เหมือนแบบเป็นการรวมของเก่าวินเทจทั้งหลาย
เออวินเท จ ของเก่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าวินเทจทั้งหมดก็ไม่ใช่นะพี่ว่าประมาณสักแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างก็เป็นแบบเป็นของใหม่ๆ
อืม ครับ
เหมือนเจ้าของเขาแบบว่าเขาเป็นนักสะสม
อืม ค่ะ
อืม
เขาชอบซื้อชอบอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วไม่มีที่เก็บ
ครับ อ่า
อืม
เขาก็เลยมาทำเป็นร้าน
ครับผม
เนี่ยแล้วเขาเอามาตั้งอะไรอย่างเงี้ยเก๋เนาะ
อ่า
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าเผลอๆเอามาจากต่างประเทศนะ
อย่างนั้นเนี่ย อืม
ค่ะ
อาจจะไปเที่ยวไปเที่ยวเสร็จแล้วก็แบบมองอ่ะซ้ายขวา
ครับ
ขโมยดีกว่า
ไม่มีคนเออใส่กระเป๋าแล้วก็
มิจฉาชีพแล้วครับ
อ่ะพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟชอบของเก่าไหมครับจริงๆแล้ว
เก๋นะ พี่ชอบพี่ชอบพี่ว่าแบบมันมีเสน่ห์ของมัน
อืม
เออ
แล้วก็มันทำให้แบบเวลาเรามองปุ๊บอะถ้าเกิดว่าเผอิญเราเราทันเกิดในในช่วงนั้น
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีภาพในอดีตของเราในช่วงนั้นเออมันมัน
อ่า มันจะนึกแบบวัยเด็ก
มันจะกลับ
เออ
เราเคยผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะกลับมาเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็จะลืมไปเลยถูกป่ะพี่ชอบพี่ชอบในเนี่ยเนี่ย
เออ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เงี้ยดูดิเราก็ไม่ได้สะสมอะแต่อย่าง
ใช่
ใช่เป็นไม้กอล์ฟ
น้อยพอเราเห็นปุ๊บเราจะนึกถึงสมัยที่แบบครั้งแรกที่ฉันกินเอออะไรอย่างเงี้ยมันแอคนะเวลาพวก เอ็มแอนด์
ชี
เอ็ม อะ
ชีวิตวัยเด็กพี่ก๊อฟเป็นไงครับ
ชีวิตวัยเด็กพี่เหรอพี่ก็เหมือนเด็กทั่วไปแต่ว่าก็จะแบบออกกึ่งเป็นคุณหนูหน่อยๆเพราะว่าคือคุณคุณพ่อพี่เป็นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ทีนี้
อืม
อืม
ค่ะ
ก็สมัยก่อนเนี่ยคือคุณพ่อพี่
ค่ะ
ครับ
เขาทำภาพยนตร์เรื่องไผ่แดงหลวงตาเมืองในหมอกชีวิตประสบอะไรอย่างเงี้ยคือหนังประสบความสำเร็จเยอะมาก
อืม ครับผม
ค่ะ
เพราะนั่นคือตอนเด็กๆคือพี่อยากได้อะไรพี่ก็ได้หมดอ่ะ
อืม
เออก็แค่บอกพ่อเดี๋ยวพ่อก็จัดให้
อืม
อืม
เพราะคือมันก็เหมือนเป็นลูกคุณหนูอ่ะ
ดื้อไหมดื้อไหมครับแต่เราดูเราเราดูบุคลิกพี่ก๊อฟเนี่ยเหมือนเป็นคนซนๆเป็น
พี่ว่าพี่ไม่ดื้อว่ะ
ใช่
คนแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 เป็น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 แค่ซนๆหน่อยเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ถึงกับดื้อแต่ถาม
แบบนอตที่ไหม
สนุกสนุก
ว่าแบบว่ามีแบบว่าโดดลงโดดเรียนไม่มี
อ่าตามสไตล์ทุกคนผมว่าทุกคนต้องเคยผ่าน
อืม
มันเป็นประสบการณ์อะใช่ไหมบางทีไม่ได้อยากทำหรอกแต่เอาซะหน่อย
มาหมดแล้ว ครับ เพื่อนไปก็อ่ะไปหน่อย
อันนี้ก็เจ๋งนี่เนี่ยตู้อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นตู้เกมป่ะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ
เออสล็อตตู้
อ่าสล็อต
สล็อต
สล็อตตู้สล็อต
ที่มันเดินช้าๆที่แบบค่อยๆคลาน
ใช่ ต้องรอมันสองชั่วโมงอะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อคนละ
ไม่ใช่สล็อต
ตู้สล็อตมันก็จะมีเป็นลูกเหล็ก
สล็อตกัน
สล็อต
ใช่ไหมแล้วเราก็จะดึงโป๊ะมันก็จะวิ่งไปชน
อ่าใช่แล้วก็ดีดดีด อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ของเราสมัยพอผมเริ่มเริ่มเล่นเกมเนี่ยไม่มีแบบนี้แหละแต่มันจะมีในพวกในคอมที่มันเป็นเกมที่เลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยแทน
นานมากแล้วเนี่ย
ซึ่งมันไม่มันอย่างนี้มันกว่าเยอะชอบสนุกบ้านพี่ป๋องกพลอ่ะมีเพียบเลย
ใช่มันมันซึ้ง เหรอฮะ
เออเพราะนั่นคือขอเชิญนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะขโมยนะบ้านป๋องกพลเชิญเลยเพียบเพียบแล้วเอาไว้นอกบ้านด้วยถ้าเกิดเราปีนไปเข้าหลังบ้าน
ปีนหยิบเอาขึ้นได้เลยเอาขึ้นรถได้เลย
โอ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวนะ
แล้วป๋องจำอะไรไม่ค่อยได้แก่แล้วแก่แล้ว
บ้านอยู่แถวไหน บ้านอยู่แถวไหนครับ
ป๋องอยู่ตรงห้าแยกวัชรพล
อ๋อโอเคครับ
โอ้ถ้าถ้าโจรขึ้นก็ไม่ต้องเลยครับนี่ค่ะคนบอกบอก
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปบ้านป๋องของอย่างเงี้ยเยอะเออ
แล้วพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟสะสมอะไรเป็นเทจบ้างไหมฮะ
มาค่ะ
พี่เหรอของพี่ตอนนี้พี่จะสะสมเป็นพวกฮอตทอยอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตทอย
คืออะไรครับ
ฮอตทอยมันคือเหมือนเป็นตุ๊กตาโมเดล
อ่า
แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือว่าสเกลเขาอะคือเขาย่อส่วนมา
อ๋อ
อืม
สัดส่วนมันจะดีพอดีแล้วก็หน้าเนื้ออะไรเงี้ยจะเหมือนเป๊ะ
ค่ะ
อืม
อย่างสมมติโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ไอรอนแมนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเขาจะทำมาเหมือนเลย
เหมือนมาก
แล้วสัดส่วนก็คือเหมือนย่อย่อตัวมันเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนย่อลงมา
พี่กอฟเริ่มสะสมมานานหรือยังกี่ปีแล้วคะ
ถ้าเกิด Hot Toy นี่ตั้งแต่มี Iron Man ภาคแรกอะสิบปีถึงอะ
น่าจะถึงอยู่นะ
แรกแรกเลยอะ
อ๋อ
แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆชอบ
ทำไมถึงเลือกสะสมของอะคะ
คือพี่ว่าเวลาเราจะสะสมอะไรสักอย่างอะมันควรจะสะสมจากความชอบเพราะถ้าเกิดว่าเราสะสมแค่ตามแฟชั่นอะ
แป๊บเดียวมันก็จะเบื่อ
แป๊บเดียวแล้วสุดท้ายมันก็จะแบบว่าอ่ะทำยังไงดีว่าอะไรแต่ถ้าแบบมันชอบอะ
แล้วก็กลายเป็นขยะทิ้งเก็บเข้ากรุไป
เออถ้าชอบคือยังไงมันก็อยู่ในตู้เราก็ได้ดูตลอดดูทุกครั้งเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยนี่เป็นไง
เครื่องฉายหนัง
เครื่องฉายหนัง
เนี่ยสุดยอดอะ
อันนี้สมัยก่อนเขาฉายกันอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยใส่ฟิล์มในนี้
ฟิล์มใหญ่มาก
สสมัยก่อนจะเป็นฟิล์ม
ฮะ
เป็นฟิล์มม้วนใหญ่ๆเลยเวลาฉายหนังเนี่ยไม่ใช่ว่าม้วนเดียวแล้วแล้วฉายจบนะ
อืม
เขาต้องคอยเปลี่ยนม้วนไปเรื่อยๆใช่
ต่อไปเรื่อยๆอ่ะอ๋อ
เพราะนั่นคือคนที่ฉายหนังสมัยก่อนนี่คือเซียนมากเพราะว่ามันต้องรอ
มันต้องลื่นไหลเนาะจังหวะได้จังหวะได้
ใช่ ใช่เออว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะจบม้วนเขาต้องรีบมาต่อม้วนอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคนคนฉายหลับ
เออนั่นมันมันจะขาดมันจะปุ๊บ
คนดูก็ คนดูก็ยังไงวะ
เวสป้า เวสป้านี่โอ้โหนี่ เก่าไม่เก่าให้ดูยังไง
ดูเบาะ
ให้ดูจากเบาะ
ดูเบาะนะครับ
ดูจากเบาะนะคะ
แล้วก็ อ่าขึ้นราขึ้นสนิมด้วยนะฮะ
เออเขาก็จะปล่อยเอาไว้เงี้ย
คุณเดี๋ยวของเขาพัง
เออพี่ว่าเนี่ย พี่ว่าคันนี้แพงนะ
แพงเหรอ
อืม
เออแพงแล้วเนี่ยดูร้านเขาอ่ะเขาก็จะแต่งแบบเก๋มาก
อืม
แล้วก็ที่พี่บอกว่าส่วนหนึ่งมันจะเป็นของสมัยใหม่ก็คือนู่น Bearbrick
ครับอ่ะอันนี้อันนี้สมัยใหม่
อ่า
ผมเห็นคนสะสมเยอะมาก
จุดเด่นของ Bearbrick คือว่ามันมันจะเป็นตัวหมีมันจะมีแบบเป็นหมีไปเลย
ครับ
กับเป็นแบบโล้นๆไปเลย
อืม
โล้นๆไปเลยเขาก็จะไปเพิ่มไปใส่เป็นเป็นหน้าไอรอนแมนเป็นหน้า ฟินสโตนเป็นหน้ามิกกี้เมาส์เปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนั้นก็จะเป็นจุด
เปลี่ยน character ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เด่นของเขา
อืม
ประเด็นคือพอเก็บไว้อะราคามันจะเพิ่มไปเรื่อยๆยิ่งตัวที่มันเป็นพวก
อ่า
limited edition อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแพงมาก
ก็จะแพงขึ้นไปอีก
พี่ชอตยังสะสมเลยพี่ชอตใส่ทิปนั่นแหละโอ้โหพี่ชอตนี่คนแบบว่าตัวดีเลยอะใช้คำนี้ว่า
พี่ชอต เหรอสะสมอะไรครับ เหรอไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อดูแบบลุคแบบเออพี่ชอตสะสมของด้วย
พี่ชอตก็สะสม Bearbrick เยอะมากเยอะมาก
ปกติพี่ก๊อฟเวลาว่างเนี่ยงานอดิเรกคืออะไรฮะ
ค่ะ
ถ้าว่างพี่จะทำอยู่สองอย่างเออ
TikTok เหรอ
คือ
สามอย่างเพิ่งเพิ่มมา TikTok เพิ่งเพิ่มมา อย่างแรกก็ดู Netflix
อ่า
อ่าพี่ก็ดูหนังพี่เป็นคนชอบดูหนัง
อ่า
ครับ
เชื่อไหมพี่เพิ่งมาดูซีรีส์เกาหลีตอนโควิดนะ
เราเพิ่งเพิ่งได้เริ่มเข้าวงการ
ติดไหมคะ
แล้วกลายเป็นแบบออกไม่ได้
ใช่มันอุ้ยจริงพี่
มันเข้าแล้วออกยากวงการเนี้ยจริง
ออกไม่ได้แล้วตอนโควิดเนี่ยพี่ดูไปเป็นแบบนี่เป็นสิบยี่สิบสามสิบเรื่องแล้วนะ
จริงเหรอ
คือดูเรื่องต่อเรื่องต่อเรื่องต่อเรื่องอย่างนี้เลยนะ
โอ้เข้าวงการแล้วครับเต็มตัว
โอ้โห
ออกยาก
ออกออกไม่ได้ยาวยาวแล้วก็แต่ก็จะมีดูซีรีส์เสร็จก็มี TikTok
อืม
อืม
เออ TikTok จะเป็นแบบว่าเข้าไปแล้วก็มันมีแต่ความสนุกสนานเฮฮา
ครีเอทีฟอะไรเงี้ยได้คิดแบบว่าคอ่นเทนต์อะไรเงี้ย
ใช คือเข้าไปแล้วมันขำอ่ะมันมีอะไรให้
ฮะ
จริง
ดูเรื่อยๆแล้วพี่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยไลฟ์สไตล์พี่จะเหมาะกับ TikTok อะไรอย่างเงี้ย
พี่กอฟค่ะแล้วพี่กอฟชอบ duet แบบคลิปประมาณไหนแบบ
ผมเห็นอยู่มี duet กับอาไก่ duet กับแบบ
แล้วแต่เออ
คนเต้นฝรั่งมีอะไรเงี้ยหลากหลาย
แล้วแต่แล้วแต่อย่างอย่าง คือเราเราจะดูว่ามันมัน duet แล้วมันจะขำไหมก่อนประเด็นเออเราเราก็จะจะใช้วิธีอย่างนี้เอา
อ่า อ่าคิด ได้ได้คิด create มุมต่างๆ
อ่ะ
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทำก็คือทำ YouTube พี่ก็พี่ก็จะ
ทำ YouTube ด้วย
มีเวลาว่างพี่ก็นั่งตัดรายการอะไรพี่ไปเรื่อยของพี่จะมีหลายรายการครับอันอันหนึ่งเลยจะเป็นพาไปเที่ยวใช้ชื่อว่าเที่ยวโง่ๆกับกอล์ฟเบญจพล
แนวไหนคะ
เที่ยวโง่ๆคือยังไงครับเที่ยวโง่
ก็คือ คือไปเที่ยวแบบไม่รู้อะไรเลย
ไม่มี plan คืออยากไปก็ไปเลยปุบปับทัวร์
เออ
ไปเลยไปไปเลยอ่ะไปแล้วก็หลงเหลิงอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ตามตามตามเหตุการณ์ไปเลย
เออตามตามสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นชื่อรายการยองยองซอย
ครับผม อ่าอันนี้ผมเห็น
ยองยองซอย
ไปกับคุณตี
เอ่อตอนหลังไปเป็นป่องกระพลแล้ว
อะไรนะ
เพราะว่าตีไม่สามารถไปแตะจุดนั้นได้
อ๋อ <laughs> มันจะมีจุดที่เขาไปไม่ถึง
จุดจุดที่หื่นแล้วดูแบบโอเค
อ๋อ
ของของตีเวลาไปแตะหื่นแล้วตีจะหื่นเลย
อ๋อจะน่ากลัวเลย
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพี่ป๋องเราก็จะเป็นพาพิตตี้สาวสวยไปนั่งกินข้าวแล้ว
ครับผม
โอ้ยรายรายการนี้น่าจะแบบว่า
ดีจังเลยอ่ะ
เออก็
ทุกคนเต็มที่มากอ่ะ
ดีจังเลยครับผม
ฝืน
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 เวลาพี่
ฝืน
ใช่ไหมครับ
พี่พี่ฝืน
ดูจากในคลิปเอานะครับว่าฝืนขนาดไหนชื่อ
เออ
channel เลยครับ
ตาละลาทีวีครับ
ตาละลาทีวี
แต่ละรา
เออแล้วก็ยังมีรายการอื่นๆอีกครับก็คือทำไปเรื่อยๆคือพี่พยายามให้ช่องมันเป็นดูเป็นวาไรตี้
ก็จะทำคอนคอนเทนต์มาเรื่อยๆอืม
อืม
แต่ทำไปทำมากลายเป็นคนดูส่วนใหญ่ก็ชอบดูพิตตี้
อืม
เวลาเป็นยองยองซอยนะดูกันนะเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
พอเวลาเวลาเราพาไปเที่ยวโง่ๆดูกันเป็นพันเป็นหมื่น
เออ
อะไรก็ไม่รู้
มันก็คนทำก็เลยมีกำลังใจทำในใน
ใช่ ในแบบนั้นไง
ยองยองซอยไง
เราก็เลยต้องฝืนไปเรื่อยๆ
เออ
ฝืนไปเรื่อยๆ
แหละ
ฝืนไปเรื่อย
นะครับ
พอน่าจะเข้าใจพี่เออเออก็ได้
เราก็ฝืนดูกันหน่อยนะครับผม ฝืนดู
ๆเดี๋ยวพี่พี่ลอง
เราเราก็กด subscribe แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะเปล่าเปล่าครับ
พี่กอบลองเลือกพิตตี้สักแบบสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยสี่สิบห้าสิบพิตตี้ตอน
เอามาเป็นเพื่อนแม่เหรอครับก็พี่อะผมร่วงแทบทั้งหัวเลยอะพี่ยังไม่กล้าไปปลูกผมนี่คือมันผ่าอยู่บนหน้าคิดว่าพี่จะกลัวขนาดไหนอะ
กลับมาอยู่กันต่อโอ้นี่เลยครับ
ครับผมแล้วเอามา เอาไม่รู้ว่ากล้องเขาลงมาไงนึกว่าเออเราต้องขึ้นไปรับงี้ไง
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาลงมานั่งนั่งเหมือนเดิมครับพี่
ก็แล้วเมื่อกี้กล้องอยู่ข้างบนอ่ะหลงหัวยืนขึ้นมาอย่างงี้ไง
งั้นเรายืนคุยกันดีกว่าครับผม
พอ
นั่งนั่งดีกว่านั่งดีกว่าอ่า
พอพอเถอะเมื่อยเมื่อย
ยังอยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลนะครับในช่วงนี้
ครับ
Happy Focus เราอยากจะพูดคุยหลายเรื่องเลยทั้ง
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เรื่องชีวิตส่วนตัวความรักแล้วก็ลุคใหม่ด้วย
ค่ะ คือพี่ก๊อฟคิดยังไงแบบถึงไปทำศัลยกรรม
คือพี่อ่ะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฐานจมูกพี่รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อแปดปีที่แล้วพี่นีโน่มาทักพี่จนเราไปดูรูปเก่าๆเราเลยแบบเอามาเทียบเราก็เออมันใหญ่ขึ้นจริงๆด้วยจนเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อยู่ๆแม่พี่เขาก็ส่งไลน์มาหาเขาส่งไลน์มาว่าก๊อฟทำจมูกไหมลูกจะได้แบบมั่นใจตัวเองไม่โดนล้ออะไรเงี้ยพี่ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเออแสดงว่าโดย
อืม
inner แม่พี่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุขกับ
อืม
การที่ลูกโดนล้ออ่ะพอแม่เขาทักมาพี่ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะทำละ
อืม อืม
สองปีผ่านมาพี่ก็แบบ
ตัดสินใจยากไหม
consult เริ่มจากกลัวก่อนไอ้เรื่องหมอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตามมาอันนั้นแล้วคือกลัว
อืม กลัวอะไรครับครับ
ก็พี่อะผมร่วงแทบทั้งหัวเลยอะพี่ยังไม่กล้าไปปลูกผมเพื่อเอาเอามาปักแต่นี่คือมันผ่าอยู่บนหน้าคิดว่าพี่จะกลัวขนาดไหนอะ
อืม อ่า
แล้วคือเวลาเวลาทำอันเนี้ยมันไม่ได้วางยาสลบ
อืม
เออใช่แค่ฉีดยาชา
ใช่มันแค่ฉีดยาชาก็คือพี่รับรู้ทุก
โอ๊
เหมือนเราเห็นทุก
วินาที
ย
ทุกการเข็ม
เพราะนั่นคือไม่ต้องถามว่ากลัวไหมคือกลัวมากคือจากนี้ไปพี่ปวารณาตัวเลยนะ <laughs> ว่าคือใครก็ตามที่ไปบูลลี่คนที่ทำศัลยกรรมคุณก็ต้องเจอกับพี่แน่นอนเพราะพี่จะบอกให้ว่าคนพวกนี้คือแบบคุณรู้ไหมว่าเขาไม่ได้แค่เสียเงินอย่างเดียวเขาต้องเขาต้องใช้ความกล้าเ
เออ เจ็บตัวด้วย
อืม
ขาต้องเจ็บตัวคือสำหรับพี่พี่ทำครั้งแรกพี่ใช้คำว่าทุกข์ทรมานเลยนะนอนก็ต้องบล็อกคอ
เพราะเดี๋ยวจะหันไปโดน
หัน
กิน
นู่นนี่
ไม่ได
กิน้ก็ยากอยู่ก็ยากพี่นับถือใจคนที่ทำศัลยกรรมทุกคนเลยนะเพราะขนาดเราเรายังแบบหูจะแย่แต่สุดท้ายเออมันก็ผ่านไปได้แล้วก็มันก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนด้วยว่าทำแล้วจะดีในครั้งแรกเลยไหมหรือบางคนมันก็ต้องมีครั้ง
อืม
หลายรอบอ่ะบางคนหลายรอบใช่
ที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่อีกอะไรอย่างเงี้ย
พอหลังจากทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
เออเออพี่ยังไม่รู้เออพี่ยังไม่รู้เพราะพี่ต้องรอสักสองสามเดือนแล้วจะดูว่าสุดท้ายพี่โอเคหรือยัง
อืม
อืม
ถ้ายัง
ก็จะ
ก็หมายความว่าต้นปีอาจจะต้องโดนอีกรอบ
อีก
อืม
อีก
<laughs> แล้วก็มีคนถามว่าอ้าวทำจมูกแล้วไปทำปากทำไมอะปากเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยปากพี่มันเป็นติ่งเพราะว่าตอนเด็กพี่ซนแล้วพี่ก็แบบหัวไปโขกกับหัวเตียงอะไรเงี้ยแล้วแม่กลัวเจ็บเขาก็ไม่กล้าพาเราไปเย็บ
เออก็ปล่อย
พอไม่พาไปเย็บมันก็เป็นคีลอยด์มันก็ติ่งอยู่ตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อ
เออพี่ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆพี่ทำจมูกแล้วอ่ะ
ก็เลย
ก็เฉือนไปเลย
ซ่อมเลย
อืม
ซ่อมไปเลยเพราะมันมีวิธีเดียวคือต้องเฉือนพอทำจมูกกับปากปุ๊บอะมันหน้า balance คนเราต้องแบบว่าเอามือเทียบหนึ่งสองสาม
ต้องเป็นเท่ากันสามอ่าสาม
ต้องต้องอย่างเงี้ย
เออเออเขาก็เลยบอกว่า
อัน
สัดส่วน
หมอก็บอกขอเติมให้อีกหน่อยนึงเพื่อให้สัดส่วนมันได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
เราก็อ่ะไหนๆมันก็เจ็บแล้วนี่เออแล้วหมอก็เขาคงคิดว่าดีอ่ะเราก็ต้องเชื่อใจหมออะไรอย่างเงี้ยก็ทำ
ครับผม มาคุยถึงเรื่องอ่าครอบครัวบ้างดีกว่าครับผมคุณ
มัน family
อืม
ภรรยาเป็นไงบ้างครับตอนนี้
พี่คบกันแปดปีก่อนแต่งแล้วก็แต่งมาหกปีตอนนี้ก็สิบสี่ปีแล้วเออพี่พี่ว่าก็โอเคก็เราก็มีความสุขกันเหมือนเดิม
อืม สิบปีครับ
แต่สิบสี่ปีพี่ยังไม่
อืม
plan มีลูกมีน้องเหรอคะหรือยังไง
คือเคย plan เคย plan ก่อนหน้านี้แต่ว่าคือพอดีเรา plan ช้าก็ปรากฏว่าอสุจิเราขี้เกียจละ
เอา
มันมันแบบ
ไม่ไม่ทำงาน
มันวิ่งช้า
อ๋อ
<laughs> มันไม่ค่อยวิ่งเข้าเป้า
<laughs>
เราก็เลยแบบเริ่มไปหาเป็นใช้วิธีว่าทำขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์
ครับผม
แล้วก็ไอ้ครั้งที่สามเนี่ยแฟนพี่เขาก็เริ่มแบบว่าเขาคาดหวังอะจนครั้งครั้งที่สามเนี่ยทำเสร็จแล้วเขาเครียด
ครับ
เขาเครียดเสร็จเนี่ยเขาก็ตะกอนในหูหลุดแล้วเขาก็บ้านหมุน
อืม
เดินไม่ได้อ้วกแตกอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยคุยกันบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามันมันเครียดขนาดนี้แล้วก็มันต้องมีการตั้งเป้ามีความหวังไม่ต้องมีก็ได้ลูกเราก็อยู่ของเรากันสองคนเนี่ยเพราะว่าจะว่าไปแล้วเราก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
อืมค่ะ
เราก็มีความสุขดีก็เลยบอกเขาว่าเออไม่มีก็ไม่มีดีกว่า
ความสุขในแบบของพี่ก๊อฟอะครับในชีวิตคู่มันอยู่ตรงไหนครับ
หลักๆก็คงแบบว่าอยู่กันแบบมีความสุขไม่ต้องทะเลาะกันบ่อย
อืม
ทะเลาะกันได้บ้างมันเป็นเรื่องของชีวิตคู่แล้วก็มันเป็นเสน่ห์นะ
ครับมันต้องมีอยู่แล้วอะ
มันเป็นเสน่ห์ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทะเลาะกันเลยมัน
ค่ะ ส่วนมากทะเลาะเรื่องอะไรคะ
สมมติว่าเรานั่งทำงานอยู่
ค่ะ
สมมติพี่กำลังแบบว่า จะทำโปรโมชั่นอะไรของพี่อยู่อะไรเงี้ยแฟนพี่เขาต้องการให้ไปยกถังน้ำ
เออ
ก็ต้องไปยกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบถ้าเกิดกูกดออกตอนนี้กูต้องเริ่มใหม่
จากเดี๋ยวนี้ ไม่
<laughs> นึกออกป่ะมันก็จะเป็นเรื่องอะไรกระจุกกระจิกเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะนั่นคือพี่มองว่าแบบความสุขของชีวิตคู่มันคือมันก็ต้องมีเรื่องอะไรอย่างนี้บ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆอ่าครับผม
ค่ะ
เออเออ
แล้วเป้าหมายโฟกัสตอนนี้ครับพี่พี่ก๊อฟมีไหมครับว่า
อืม
จะทำอะไรต่อไป
หลักๆเลยตอนนี้พี่ทำธุรกิจเป็นเป็นเซรั่มปลูกผมใช่ไหมครับซึ่งพี่วางไว้ว่าอันนี้พี่ทำมาสองปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
พี่อยากให้อันเนี้ยสุดท้ายแล้วมันเป็นมันเป็นอาชีพที่มั่นคงของครอบครัว
อืม
อืมค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่พี่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่พี่ไม่เคยมีแผนสองคือพี่ก็เลยมองว่าพี่ควรจะมีอาชีพที่มันมั่นคง
อ่า
อืม
ของครอบครัวเออแล้วสุดท้ายคือผลตอบรับมันดีเราก็เลยอยากให้ทำอันเนี้ยเป็นอาชีพหลักจากที่เมื่อก่อนอาชีพ
ค่ะ โฟกัสไปเลยเป็นเสริม
วงการบันเทิงเป็นหลัก
เป็นหลักเลี้ยงชีพ
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้เราก็ดันให้ไอตัวไอ้น้ำยาปลูกผมไปหลักตอนนี้วงการบันเทิงอ่ะมาเป็นอันดับสอง
ครับผม อืม
เออเราอยากให้เป็นแบบนี้แล้วมากกว่า
อืม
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 แล้วนิยามความสุขแบบพี่ก๊อฟเหรอคะทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขในตัวเราเองและคนในครอบครัวแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่มันมีการแบ่งน้ำใจไปให้คนรอบข้าง
ค่ะ อืม
อืม
โดยที่เราอย่าไปใส่ใจกับคนที่เขาไม่ชอบเราเอาง่ายๆ
ครับผม
คือสังคมนี้มันจะมีทั้งคนที่ชอบเราและไม่ชอบเรา
ค่ะ
ครับ
นึกออกปะขนาดพี่เบิร์ดณเดชน์มาริโออ่ะ
อืม
ทุกคนมีหมด
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าจะมีคนชอบทุกคนเราเอาเวลามาให้คนที่ชอบเราดีกว่า
อืม
ทำยังไงให้เขารักเราทำยังไงให้มีความสุขเวลาเจอเรา
อืม
เออพี่เลยจะบอกว่าสังคมเราปัจจุบันนี้การบูลลี่หรือว่าสังคมโซเชียลพวกนักเรียนคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้มันมีเยอะขึ้นเพราะว่าคนประเภทนี้เขาจะมีปัญหาอยู่แล้วเ
ใช่
อืม
ขาอยากมีตัวตนเขาอยากมีสังคม
เหมือนว่าง <laughs> ใช่ว่างว่างไม่มีอะไรทำ
เออแต่เขาไม่กล้าเข้าสังคม
เออนะ
เออเผอิญว่าสังคมบ้านเราเนี่ยเรื่องการบูลลี่เรื่องสังคมโซเชียลอะไรพวกนี้บ้านเรายังอยู่ในความใจดีสูง
ครับ
ใช่บ้านเราใจดีไง
มันเลยยังไม่มีเคสตัวอย่าง
อ่า
พี่ว่าชีวิตส่วนตัวคนเราอะเอาไปใส่ในโซเชียลเยอะไปหน่อย
อืม
มันเลยมีโรคซึมเศร้าโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเสพโซเชียลอะฝากไว้เลยว่าคือแบบเสพแบบมีสติดูได้บ้างให้รู้ว่าใครใช้ชีวิตอะไรยังไงแล้วก็บังเอิญเราทำได้
อืม
ครับ
เช่นไปเที่ยวไม่ได้ใช้เงินเยอะเออเราก็ตามไปเที่ยวได้
เราเลือกเลือกรับดีกว่า
แต่อย่าไปดูแล้วแบบว่าอุ้ย
ฉันต้องไง
อยากได้อย่างนี้จังอยากเป็นอย่างนี้จังนี่แหละพอไม่มีปุ๊บมันก็เครียดมันก็เป็นทุกข์
ครับ
อืมแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าเรื่องแผนสำรอง
ครับ
ทุกคนต้องมีแผนสำรองต้องมีแผนสอง
ค่ะ
วันหนึ่งถ้าเราไม่มีเงินเก็บถ้าป่วย
เออ
อ่า
เอาทำไงอะ
การประกันชีวิตคือสำคัญเออ
ถูกคุณต้องทำประกันเออมันก็ต้องทำประกันชีวิตอะไรเงี้ยอย่างอย่างพี่เมื่อก่อนพี่ไม่ทำนะ
ค่ะ
อืม
เพราะพี่รู้สึกว่าเดี๋ยวป่วยก็เอาเงินไปรักษาดิแต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะณณวันที่พี่ตัดสินใจทำเพราะพี่รู้สึกว่าเอ้ยเรามองข้ามอะไรไปบางอย่างว่ะเช่น
อืม
โอเคเรามีเงินวันหนึ่งเราไปรักษาก็ได้แต่ว่าไอ้เงินที่เรารู้สึกว่าเราจะเอาไปรักษาดูแลตัวเองเนี่ยเรา
ครับ
มันเยอะไปหรือเปล่าที่ต้องไปใช้โรงพยาบาล
เรา เราทำเราทำประกันแล้วให้เขามา save เราดีกว่าอันนี้อันดับหนึ่งสองไอ้เงินที่เรารู้สึกว่าเรามีเอาไว้รักษาตัวเราเอาไว้รักษาพ่อแม่ปู่ย่าเราดีกว่าเพราะบางทีพ่อแม่ปู่ย่าพี่น้องเราอ่ะอายุเขาเกิน
ค่ะ อืม
อืม
ใช่
เออเราก็เลยจัดระบบชีวิตใหม่
ก็คือเริ่มมาทำประกันชีวิต
ใช่พี่ก็เลยบอกเอองั้นต้องทำประกันชีวิตแล้วพี่เนี่ยพี่มีมีโรคประจำตัวอยู่คือพี่จะเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
เนี่ย ดีมาก
ขอบคุณอุตส่าห์ส่ง
ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ
ในใจก็เอ๊ะลองดีเพราะว่าลองดี
เออ
เอ้
เพราะว่า
เฉียบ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 
ย
ขอบคุณครับผม
โอเคสุดยอดกรดไหลย้อนเนี่ยเวลาเข้าโรงพยาบาลพี่บอกให้เป็นหมื่นนะครับ
ครับผม
เออแต่เวลาทำประกันเนี่ยอู้
ไม่ต้อง
เดินตัวปิว
ชิลเลย
เออชิว
เอออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันก็ save เราได้เยอะนะครับในหลายๆเรื่องนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะวันนี้หนูมีค่ะสัญญาเพิ่มเติมแบบประกันภัยสุขภาพแบบดีเฮลมาฝาก
นี่ทำให้พี่เลยเหรอ
ทำหน้าที่เลยค่ะขายของเลยค่ะพี่ค่ะหนูหนูขายของ
โอ้เชิญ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 
อ่าเขาเรียกว่า ดี Health นะคะ เก็ตง่ายจ่ายเต็ม max ค่ะให้ความคุ้มครองถึงห้าล้านบาทนะคะ
โอ้
คือได้หมดแล้วไม่จำกัดครั้งให้ความคุ้มครองสุขภาพนะคะที่แบบว่าเหมาจ่ายในวงเงินเดียวค่ะพี่
อืม
ครับผม
พี่จะใช้ไงก็ได้ห้าล้านบาทอะ
อืม
แต่อย่าใช้ดีกว่าค่ะแล้วก็คุ้มครอง
จริงจริง
อย่าใช้อย่าใช้
จริง
แต่มี
ดีกว่า
จริง
ไว้ให้อุ่นใจ
มีไว้ให้อุ่นใจ
อ่า แล้วก็ความคุ้มครองนะคะถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย
โอ้ โอ้ดีดี
โอ้ครบ
ค่ะ
ดีดี
เลย
ถ้าท่านใดนะคะสนใจก็เบอร์ call center ค่ะ หนึ่งเจ็ดหกหก นะคะหรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นี่คือก่อนนอนท่องทุกวันเลยไหม
มันอยู่ในสายเลือดค่ะพี่
เนี่ยเจอหน้ากันก็คุยกันเรื่องเนี้ย
เออเออเออ
อ่าค่ะ
พี่ก๊อฟครับฝากผลงานนิดนึงตอนนี้เราติดตามพี่ก๊อฟได้ทางไหนบ้าง
ครับ ก็เดี๋ยวมีละครให้ได้ชมกันเนี่ยนะครับก็กำก็กำลังจะถ่ายแล้วก็พี่
ครับผม
อืม
ก็ทำเป็นเป็น hair serum ปลูกผมเป็นธุรกิจของที่บ้านพี่เลย
ครับ
ก็ก็ฝากเอาไว้ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงหรือว่าหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ YouTube Channel
YouTube Channel ก็ก็อัพคลิปอะไรไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าฝากธุรกิจอันนี้แหละเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวไปแล้วตอนนี้ฮะ
ได้ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟเบญจพลมากครับผมมาเป็นแข
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่
กรับเชิญของเราครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ผม
ขอบคุณครับ
ผมว่าการมีแผนสำรองให้กับชีวิตของเราในทุกๆเรื่องก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าเรามีแผนสำรองให้กับชีวิตมันจะทำให้เรามั่นคงแล้วก็มีความสุขได้มากขึ้นในชีวิตครับผม
ค่ะสำหรับเรื่องศัลยกรรมนะคะถ้าใครทำแล้วมีความสุขมากขึ้นทำแล้วมั่นใจอะทำแล้วสวยขึ้นไม่ต้องไปแคร์นะคะว่าแบบเอ้ยคนนั้นจะชอบคนนี้จะแบบอุ้ยเธอทำมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจค่ะถ้าทำแล้วสวยขึ้นมีความสุขขึ้นก็ทำไปเถอะค่ะ
กลับมาอยู่กับพวกเราต่อนะครับสองคนเนี่ยมีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคยในช่วงนี้ Happy Smile ครับ
ใช่แล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ปรบมือให้แบบต่อเนื่องค่ะกับอีกหนึ่งรางวัลที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆกับรางวัล Education Achievement Award ปี สองพันยี่สิบ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง จากสถาบันลิมลาโรมา นับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สะท้อนให้เห็นถึงความโดดเด่นของบริษัท ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ในการพัฒนาวิชาชีพให้เชี่ยวชาญ ตามมาตรฐานสากลค่ะ
วันนี้ happy เต็มอิ่มกันนะครับผมกับคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลาเนาะสัปดาห์หน้าจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมแชร์ในความสุขเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่พลาดวันนี้ไปก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะทางช่อง YouTube ค่ะ search เลยค่ะช่องเมืองไทยมีสาระค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับบ้านบางเขนเขาจะเป็นแบบแหล่งรวมของสะสมเป็นวินเทจนะครับผมเต็มไปหมดเลย
ใช่ มีอาหารเครื่องดื่มของหวานไอศครีมนะคะที่เดียว
คาเฟ่สวยๆน่ารักเปิดตั้งแต่
ใช่ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มเลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะอาทิตย์หน้าค่ะเวลาเดิมค่ะ
ครับผมเพราะความสุขคือทุกอย่าง Happiness means everything สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สารภาพว่าตีไม่เป็น
เป็นที่ลำบากกับการคนสอนมากคนที่ตีไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ทำมากี่เดือนแล้วคะ
อันนี้เพิ่งเดือนครึ่งเองแต่ว่าทีมงานบางกองก็ไม่ยอมไงก็จะถ่ายให้ได้จะถ่ายให้ได้โทรไปหาเมีย อาจจะเกี่ยวกับกล้องปียงปียะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ว่า
อ๋อ ก็ว่าไป
ก็ว่าไป